อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะ จี เอ็ม PiwPiw นะครับผม PiwPiw นะฮะอ่าวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ตั้งเวลาปิดคอมนะครับผม แต่ตอนนี้ขอปิดทีวีก่อนนะครับ เพราะเสียงดังมากเลยนะครับ อ่ะก็เรียบร้อยนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมา แนะนำการตั้งเวลาปิดคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์อัตโนมัตินะฮะ เออ เป็นไรช่วงนี้ ลิ้นแข็ง <laughs> กินข้าวเหนียวเยอะไปหน่อย <laughs> อะไรอย่างนี้นะ อ่ะ ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับผม มาที่ สตาร์ทนะฮะ เราพิมพ์คำว่า T A T A S K นะฮะ T A S K ก็อันนี้ฮะ ตัวนี้นะครับผม ก็คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับ อ๋อ ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ นี่คือ <laughs> นี่เป็น Windows เจ็ด นะฮะ แต่ แต่ปรับมันนิดนึง หน้าตาอาจจะดูทุเรศนะฮะ แต่ว่าแรงครับผม ก็พอเข้ามาหน้านี้ก็คลิกที่ตัวนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะ รอสักครู่หนึ่ง อ่า มาแล้วฮะ ตัวนี้ก็เป็น name ตั้งชื่อ เอ่อ ปิดคอม นี่ก็เป็นหมายเหตุอะไรประมาณนี้ ปิดสิจ๊ะ เออ อันนี้ก็เป็น เลือกแบบเลือกวัน นี่ผมจะเลือกเฉพาะวันนี้ก็แล้วกัน นี่ก็ปรับเปลี่ยนวันที่ฮะ อันนี้ก็คือเวลาที่เราจะให้ดับ เออ โอ้ ถ้าเกิดเราดับตอนนี้ก็ซวยฮะ ก็ตั้งประมาณ ตีสามอะไรมาเนี้ย เออ ชอบตั้งเวลาตีสามอยู่แล้ว แล้วก็ปรับวันที่ ถ้าเกิดเป็น เป็นตั้งแต่เที่ยงคืนไปอะไรเงี้ย ถ้าเกิดวันนี้เป็นสิบห้าก็ต้อง ต้องเป็นสิบหกไปก่อนเลยนะ อ่า แล้วก็เน็กไป ตอนนี้ก็เรียกกันแรกครับ ก็มาที่ตัวนี้ก็มากดที่ นี่ ตัวนี้ อ่า เราพิมพ์คำว่า shutdown นะครับผม shutdown ก็เรียกที่ตัวเนี้ย Windows อะไรเนี่ย สามสิบสอง เนี่ย shutdown Windows สามสิบสอง อ่า แล้วก็คลิก ตัวนี้เลย ตัวนี้มา มาตัวนี้ก็ อะไรวะ slash s อ่า อ่า slash s นะครับ ไม่รู้ทำไม slash s นี่มันน่าจะเป็นแบบ ตั้งแล้วให้แบบบังคับปิดโปรแกรมที่กำลังเปิดใช้งานอยู่ตอนนั้นนะฮะ อ่า ครับ ก็ next ไปเลย เสร็จสิ้นครับเฟน ตัว แล้วก็สำหรับนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ อ่า สำหรับตั้งเวลา ปิดคอมพิวเตอร์นะฮะ สำหรับคนที่ชอบนอนดูหนังหรือว่าชอบเปิดเกมทิ้งไว้แล้วก็อยากพักคอมบ้างอะไรบ้างนะฮะ อ่า ก็ สำหรับวิธีที่จะยกเลิก หรือว่าต้องการเปลี่ยน เปลี่ยนวันเวลาที่จะ ให้มันปิด เปิด เอ้ย ที่จะให้มันเปิด เอ้ย ที่ให้มันปิด เออ เป็นไรช่วงนี้ อ่ะ ก็มาที่ตัวนี้นะ มาที่ตัวนี้ แล้วก็มาเลือกหาชื่อที่เราตั้งนะฮะ อ่า ปิดคอมนะ คือมันก็จะขึ้นหน้านี้มา แล้วก็เลือกช่องที่สองนะครับ ตัวนี้ อ่า แล้วก็มาเลือกที่ตัวนี้ แล้วก็มาเลือกที่ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกนะฮะ แล้วก็ อยากจะปรับว่าเป็นอาทิตย์ เป็นเดือน เป็นปีอะไรก็ปรับเลยฮะ อ่า แล้วก็ปรับเปลี่ยนวันที่ตามใจชอบเลย แล้วก็เสร็จ แล้วก็โอเคครับผม อ่า โอเค ต้องโอเคสองครั้ง เอา โอเค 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 เออ โอเค โอเคนะ <laughs> ก็ถ้าเกิดอยากจะเอาออกเลย เอาออกเลยก็ delete อ่ะ เรียกว่าอะไรเนี่ย remove เอ้ย ไม่รู้ อ่านไม่ออก โทษทีนะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็โทษที พอดี เวลาพ่อแม่ให้เรียน ไม่ชอบเรียนนะ อังกฤษไม่ชอบเรียน <laughs> ก็กดตัวนี้ทิ้งไปเลยก็ได้นะ อ่ะ กดตัวนี้แค่ยกเลิกนะฮะ ถ้าเกิดกดตัวนี้ คือ จะหายไปเลย เอ่อ หายไปเลย ก็เสร็จสิ้นก็กาทิ้งไปเลย ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบาย เจอผมได้ในคลิปหน้านะฮะ PiwPiw